บริษัททานตะวันอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน อาคาร T สอง จัดการพลังงานตามหลักวิศวกรรม ลงทุนมาตรการอนุรักษ์พลังงาน ได้ผลประหยัดกว่า แปด เท่า บริษัททานตะวันอุตสาหกรรมจำกัดมหาชน ได้ดำเนินการจัดการพลังงานตามหลักวิศวกรรม และผลักดันระบบมาตรฐาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง สองพันสิบเอ็ด เข้ามาประสานร่วมกับการดำเนินธุรกิจทำให้เกิดระบบติดตามประเมินความคุ้มค่าในการลงทุน เกิดการวิเคราะห์ประสิทธิภาพเครื่องจักรในการผลิต และระบบสนับสนุนการผลิต ครอบคลุมตลอดอายุการใช้งาน โดยนำข้อมูลมาวิเคราะห์และใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ หรือยกเลิกการใช้งาน กรณีที่ไม่คุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ ซึ่งในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ บริษัทได้ดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงานต่างๆ เช่น การปรับลดแรงดันระบบอัดอากาศให้เหมาะสมกับการใช้งาน การหุ้มฉนวนฝาครอบสกรูเครื่องเป่า การลดลมรั่วในระบบอากาศอัด การเปลี่ยนหลอดฟลูออเรสเซนต์เป็นหลอด แอล อี ดี เป็นต้น ส่งผลให้ทางบริษัทสามารถลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาว คิดเป็นผลประหยัดทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบ บาท ด้วยเงินลงทุน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ภายใต้มาตรฐานระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า บริษัทยังได้ควบคุมปัญหามลพิษ และจัดทำทะเบียนของเสียแยกตามประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะอันตราย ขยะไม่อันตราย สามารถขายได้ โดยถังขยะในแต่ละพื้นที่อาคารผลิตจะแบ่งเป็นสีแยกตามประเภทขยะ และมีการแยกสถานที่ในการจัดเก็บวัสดุไม่ใช้แล้วอย่างชัดเจน